ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่นจงอางครางซอดแจ้งค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่เฮาเว้าทิมท้ายไปใน อี พี ที่แล้วนะคะ ว่าการขึ้นเวทีสมควรที่จะมีบุคลิกแบบใดนะคะ ผู้ใดเป็นผู้ปรับเปลี่ยนบุคลิกการยืนการเดินการย่างการถ่ายทอดให้คุณผู้ชม อ่า เบิ่งนะคะ หลังจากที่นะคะ อ่า ได้ขึ้นแสดง คันนะคะ คันรายการชุดการแสดงของวงโป่งล่างแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้ผู้ใดสนใจหลักสูตรขั้นพื้นฐานหลักสูตรขั้นวิชาการหลักสูตรขั้นวิชาชีพนะคะเฮามีอ่าหลักสูตรออกมาให้เรียนกันแล้วค่ะ สนใจอยากเรียนหมอลำประเภทไหนนะคะ สามสิบ กว่าทำนองที่อ่า รวบรวมไว้ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ Facebook ธีรเดชศรีชัยหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สาม แปด หก สาม คือเก่าเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะเว้ากันต่อเลยเนี่ยก็แล้วกันนะคะว่าขึ้นเวทีแล้วจังซี่ล่ำฟ้อนไปแล้วจังซี่ เออบุคลิกบ่ดีบานนี้ บุคลิกบ่ดี ครูก็ไปเบิ่ง ครูเพิ่นก็ไปเบิ่งหน้าเวทีเอ๊ะ ล่ำมันก็ล่ำม่วนแล้ว ทำนองมันก็ได้แล้วศิลป์การแสดงก็พอมีแล้วแต่ว่าบุคลิกมันบ่มีอ่า ลักษณะท่าทางอิหยังความงามมันยังบ่ทันได้เพียบพร้อม เพิ่นก็มาพัฒนาใหม่ พัฒนาใหม่ ให้มีบุคลิกแบบนั้นแบบนี้บัดนี้ก็ไปซอยงานมองหันมองนี่ คุณแม่ผู้ที่พัฒนาบุคลิกให้การตะหมอบตอบขาการเข้าสังคมรวมไปถึงการพูดจาพาที่แล้วก็ หลักภาษาวาทศิลป์ในการพูด คนแรกก็คือคุณแม่พรสวรรค์พรดอนกอค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นด็อกเตอร์พรสวรรค์พรดอนกอคุณแม่ด็อกเตอร์พรสวรรค์พรดอนกอเป็นผู้พัฒนาบุคลิกให้แต่แต่กี้ขึ้นเทิงเวทีก็สิยืนจังซี่แม่นบ่ อาจจะยืนจังซี่ยืนจังซี่เฮ้ยยืนแบบว่ายืนบ่มีบุคลิกเพิ่นก็เลยว่าบ่ได้เด้นางมันบ่งามเพราะฉะนั้นแล้วต้องยืนใหม่ เนี่ยเจ้าสิไปยืนแบบนี้บ่ได้มันเป็นนักเลง เพราะฉะนั้นแล้วมึงสิไปยืนแบบนี้บ่ได้เด้นางสิไปจับล่ำยืนจังซี่บ่ได้โอละนอ เห็นบ่มันบ่งาม ยืนจังไดบัดนี้จังสิมีมนต์ขลังจังสิงามคนจังสิสะอ่อนสะอื้น โอละนอ เนี่ย ยืนว่ามันเคารพธงชาติยืนให้ให้เกียรติผู้ฟังให้เกียรติผู้ชมนี่การยืนการย่างได้บัดนี้ เนี่ย ย่าง ว่ามันว่าเจ้าสิย่าง ค่ะสวัสดีค่ะบ่ได้ ย่างก็ต้องย่างให้ดี เบิ่งให้สร้างย่างให้งาม วายได้บัดนี้ วายเอามาพัฒนาเอาเอง ปกติแล้ววายซ้ำนี้ มันบ่งาม พอไปวายในกระจกแล้วมันบ่งาม เอ๊ะ เพชรราก็เลยเออหูโตแล้วว่าเจ้าของยืนบ่งาม เจ้าของย่างบ่สมาร์ทบ่มีบุคลิก เนี่ย เพิ่นก็ได้รับการถ่ายทอดมาคือกัน ถ่ายทอดมาจากผู้ใดถ่ายทอดมาจากคุณแม่ชวีวันดำเนินศิลปินแห่งชาติ คุณแม่ชวีวันจะเป็นผู้ที่มีบุคลิกเวลาเพิ่นย่าง ขึ้นบนเวที ดิฉัน เนี่ยเพิ่นสิอยู่จั่งซี้ตลอด เพิ่นสิบ่มี เพิ่นสิเนียบอยู่ตลอดเวลา เพิ่นก็เลยเอามาถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ ซึ่งหนูก็เลย อ๋อ เข้าใจแล้ว บัดนี้การไหว้เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิงาม ที่แรกหนูไหว้จั่งซี้ มันก็บ่งามพี่น้อง มาเบิ่งในกระจกแล้ว โอ้ บ่ได้ เราจะต้องก้มหัว โน้มหัว เอาปลายนิ้วมือนี่ ให้มันจดจมูก มือนี่ต้องผสานอยู่ระหว่างกลางนม ก้มลง ให้ดังนี่จุปลายนิ้วชี้ให้ได้ มันจั่งสิงาม มันสิเป็นแบบนี้ เนี่ย อันนี้คือยืนตรงได้นี่ ตรงซื่อๆ ก้มหัวไหว้ โค้งไหว้ซื่อๆ อันนี้คือไหว้ซื่อๆ บัดนี้คันย่อได้บัดนี้ ก็คือกัน ย่อลงขนาดนี้ คันย่อลงไปหลาย มันก็เป็นโอเวอร์โพด ต้องย่อลงไปขนาดนี้ พอดี พองาม บุคลิกะ ขึ้นมาบนเวทีจังซี่กะ เอาแล้วนะสาธุสาธุพุทธรัตนตยัง ธรรมรัตนตยัง สังฆรัตนตยัง ยังแก้วสามประการ อันตรายอย่าได้มีมาผ่าน มาในม่านอย่าได้มีมาผจญ คือคุณแก้วทั้งสาม คือผู้ทั้งธรรมังและสังฆัง คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์จงมาโปมาบัง จงมากลาง มาลำยำล้อมไว้ โอ้ยละเนาะผู้ลางคนเพิ่นงุ้มหูให้เป็นเอกลักษณ์ อันนั้นเพชรรามองว่า ในความรู้สึกของดิฉันมองว่ามันบ่ มันบ่สวยงามเลยบ่งุ้มหูจักเทื่อ สังเกตเบิ่งว่าหมอลำเพชรราลำบ่เคยงุ้มหูจักเทื่อ เพราะมันเป็นบุคลิกที่บ่สวยงาม ก็เลยอ่ะในเมื่อบ่งุ้มหูค่ะสิยืนตรงก็เป็นเคารพธงชาติก็เลยพนมมือโอ้ยละเนาะ คนฟัง เอ้ย เนี่ย พัฒนาขึ้นมาอีก แล้วบัดนี้ผู้ลางคนคันสมมุติว่าเพิ่นเปลี่ยนลายแคนเพิ่นก็สิเอามือไปจับหมอแคนปั๊บทันที เพิ่นสิเอามือไปบายหมอแคนเพื่อให้ ให้สัญญาณแหมว่าเปลี่ยนทำนองจับหมอแคนสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ เพชรราก็มาเบิ่งอีกว่าเอ๊ะมันบ่งาม อย่าไปแตะต้องเพิ่น เฮาต้อง มั่นใจ อย่าไปแตะต้องเพิ่นค่ะไปแตะต้องเพิ่นปุ๊บมันบ่งามแหม ก็เลยบ่ก็เลยลำไปแม่นว่า น้อนายข้าสาธุเด้อข้าขอยอมือน้อมจุลีก่อนวอนแอวโอ้ยนั่นนา นั่นนาเนี่ย บัดนี้ใส่เสียงในการส่งสัญญาณบอกเพิ่นเอา อืมแทนที่เสียมือไปจับเพิ่น ให้เพิ่นเปลี่ยนแค่ทำนองนี่คือสัญลักษณ์นี่คือวิธีการส่งสัญลักษณ์ ส่งซิกให้กับหมอแคนโอ้ยนั่นนาคันพ่อข้าวแล้วผู้ลางคนเพิ่นก็สิจับเออแต่เพชรราสิใส่เสียงกระแทกเอา ให้เพิ่นฮู้ว่าอ๋อมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนทำนองแล้วสมควรที่สิเนิ่งไปนำมันนะพ่อข้าวแล้วสิเดินก่อนย้อนกายสิยกย่างง่ายขาก้าวย่างเดินสันว่าเสริญใหญ่เอียงไก่แอนมือกระเบนนอกฝอนไปเอาย้อนย่างไปโอ้ยนั่นนา นั่นแล้วกับพ่อข้าวแล้วว่าเดินก่อนย้อนกายสิยกย่างง่ายขาก้าวย่างเดิน บริการฟ้อนได้บัดนี้มาฝึกฟ้อนเบิ่งว่าเอ๊ะฟ้อนจังได๋จะสิงาม เออก็เลยให้มันไปเหมือนทั้งตนทั้งตัว หน้าก็ไปยิ้มไป เนี่ย ให้มันอ่อนนุ่ยช่วยเพราะว่าเจ้าของเป็นคนมือบ่อ่อนเนี่ย มือบ่อ่อน มือซ้ำนี่ มือบ่อ่อนบัดนี้เฮ็ดจั่งใดให้มันอ่อนหักคอเข้ามาอีก เออ ให้ร่างกงร่างกายไปอีกม้วนไปอีกเนี่ยการฟ้อนเดี๋ยวมื้อรุ่นเฮาสิมาฝึกวิธีการฟ้อนนะคะ อันนี้ก็เลยได้บุคลิกในเบื้องต้น บุคลิกก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เบิ่งของผู้นั้นเบิ่งของผู้นี้เบิ่งบุคลิกผู้นั้นผู้นี้คุณแม่ชวีวันอ่าเคยไปอบรมนำคุณยายชวีวันคุณยายชวีวันอบรมวางใดการบุคลิกการยืนการเดินการนั่งการนอนการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ แม้แต่การคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ค่ะแม่ค่ะค่ะนะคะในกรณีที่บ่นั่งในกรณีแต่บ่แต่บ่เคยย่างไปแล้วก็ยืนบ่ยืนค้ำหัวเพิ่นบ่ยืนเว้าค่ะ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 บ่มีสิย่อลงประมาณนี้ค่ะนะคะเนี่ยพี่น้องหั่นล่ะค่ะก็เลยมีบุคลิกแล้วบัดนี้วิธีการวาทศิลป์ในการเว้ากับผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยโอเคอีนางนี่มันผ่านคุณยายฉวีวรรณบอกว่านางนี่ผ่านผ่านผ่านหมายถึงว่าทำการบ้านดีสามารถเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มีกาลเทศะมีวาทศิลป์ในการพูดมีสายตาในการจินตนาการในการมองสถานการณ์รอบด้านต่างๆในการมองอ่าว่าสมควรจะอยู่บริบทใดฮอดหม้องยาวมันก็ยาวฮอดหม้องเรียบร้อยมันก็เรียบร้อยฮอดหม้องตะหมอบตอบขามันก็ตะหมอบไปฮอดหม้องแห้งมันก็แห้งฮอดหม้องช้ามันก็ช้าฮอดหม้องเร็วมันก็เร็วมันก็เลยคือเพิ่นเพราะว่าเราเลียนแบบจากบุคลิกเพิ่นมาโดยคุณแม่พรสวรรค์พรดอนกอนี่เป็นคนสอนสอนในบุคลิกเบื้องต้นแล้วก็มาต่อยอดเอาจากคุณแม่คุณยายฉวีวรรณดำเนินแล้วก็คุณแม่บุญช่วงเด่นดวงคุณแม่ต่างๆที่คิดว่าเพิ่นย่างงามเพิ่นเบิ่งสร้างย่างงามคุณแม่บานเย็นรากแก่นคุณแม่ใดๆก็ตามแต่ที่เพิ่นเป็นหมอลำเป็นครูเป็นต้นแบบรวมไปถึงการเบิ่งบุคลิกของอ่าศิลปินระดับโลกพร้อมเด้มาดอนน่าเลดี้กากาเขาเป็นจั่งใดออกไปปุ๊บคนจังค่อยเฮ้อ่าแล้วก็มีวิธีการจั่งใดเฮ็ดให้คนมองมาที่เราทั้งหมดอย่าเอาสายตาหนีไปหม้องอื่นเอาสายตามาเบิ่งข่อยให้หมดสะกดสะกดคนจั่งใดสะกดคนจั่งใดให้คนเบิ่งเจ้าของเนี่ยอันนี้สำคัญเดี๋ยวหลักสูตรต่อไปขั้นต่อไปเราจะมาปล่อยวิธีการเหล่านี้ให้ฟังนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะคะเดี๋ยวมื้อรุ่นจังค่อยมาฟังเรื่องเล่าวต่างๆกันแล้วกันหลังจากที่ได้ฝึกบุคลิกแล้วนะคะอ่าต่อไปก็จะเป็นการแบบว่าออกงานลำบัดนี้เริ่มรับงานเองเด้บัดนี้มีเหตุการณ์อิหยังแน่เริ่มรับงานเองได้เริ่มออกงานได้เริ่มพอมีก่อนลำพอด้นก่อนได้บัดนี้เริ่มด้นก่อนได้เออ เริ่มด้นก่อนได้ส่วนเงินที่ตั๋วพ่อตั๋วแม่มายังค้างอยู่เด้อ ตอนนี้ล่ะตอนสิชดเชยเงินที่ตั๋วพ่อตั๋วแม่มา ฝากพี่น้องไว้แน่กันแล้วกันขอบคุณทุกการรับชมหากพี่น้องสุผู้สุคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจและลูกกดติดตามผู้ใดสนใจหลักสูตรหมอลำพื้นหลักสูตรหมอลำกลอนหลักสูตรหมอลำเรื่องต่อกลอนหลักสูตรหมอลำประยุกต์หลักสูตรหมอลำซิ่งหลักสูตรหมอลำเบ็ดเตล็ดต่างๆสามสิบทำนองนะคะที่รวบรวมไว้กะติดต่อเข้ามาได้ค่ะยินดีสอนยินดีถ่ายทอดให้ แบบบ่กักวิชาขอบคุณทุกการรับชมหากพี่น้องสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ